เมื่อกี้พี่แจ็คบอก
มันไม่มีของอะไรเลยใช่หรือเปล่า
แต่ไม่มี
ลองล้วงดูสิ
กูลืมฟังเลยสัตว์
ไม่มี
ไม่มีก็ห่อเปก็ได้ว่าพี่ไม่มีอะไรอ่ะ ยอดไง
จุดเทียนเวียนวน
กระซิบตะกี้เกิดที่อะไรขึ้นไอ้เจ็ดกระซิบ
นั้นหรือเปล่า
อ่าผมเขาน่าจะมาทำงานดักของเราครับลุง
อ๋อ
ที่เราคุมอยู่แอบทำครับ
มีของใช่ไหมพี่โอมลองล้วงดูอีกรอบหนึงพี่
อันนี้อันนี้เขาเป็นแฟนกันเหรอ
เขาเป็น
ไม่แน่ใจเลยครับลุง แต่เขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันนะ
เป็นพี่น้องครับ
เหี้ย
ไอ้หนุ่มผู้ชายขอพูดมาดิ
ใครมีของบ้างอ่ะลองเช็คดิใครมีของบ้างอ่ะ
ไอ้หนุ่มผู้ชายขอพูดมาดิ
ไม่มีทั้งคู่เลยครับ
ไม่มีเลยครับลุง
เองเป็นผู้ชายเองตอบลุงเองคุยกับลุงเอง
คู่นะ
ไม่คุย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 คุยทำเหี้ยอะไรสัตว์ อ่าทีซีครับเอาไปขังงั้นผมขอยืมคุกได้ไหมครับตรงนู้นอ่ะ
ได้ครับ
เอาไปขังเลยก็ได้นะถ้ามันไม่มีของอ่ะก็เอาไปขังไว้ก่อนก็ได้
เงียบ
เอาเอาเอาขังเอ้ยเอาขังแค่ผู้หญิงคนเดียวก็ได้ครับ อย่างนี้มันกว่า
ได้ครับ
ขอตั้งค่าหัวไอ้เหี้ยผู้ชายดิ
ตั้งค่าหัวผู้ชายไว้
ได้ได้ได้เดี๋ยวบอกให้ครับ
หมื่นเดียวพอเดี๋ยวจ่ายให้
แล้วไม่มีของอ่ะถ้ามันมีของก็จะเอาผู้หญิงอาวุธหายอยู่
ให้ผู้ชายมาโดนกระทืบเล่นดีกว่าลุง
อืม
ส่วนผู้หญิงก็ยืนอยู่เฉย
ไม่คันหลัง
ยังไม่หายสักทีเลยผมมือ คันมาก
พอคิดปุ๊บแล้วมันคัน
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มัน เกิดเรื่องแบบนี้แม่งมักจะเป็นพวกแบบไม่มีของนะ
เออเหมือนมันรู้นะเหมือนมันรู้นะเหมือนมัน
มันเตรียมตัวไปแล้ว
นะ
เหมือนเตรียมตัวมาแล้วอ่ะใช่
ให้ทีซีไปล้วงดูของมันได้ป่าวะไอ้สัตว์
ดูแล้วครับลงแล้วครับไม่มีอะไรเลย
ดูตู้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับดูดูแค่ในตัวได้ครับไม่มี
ตู้ไงเฮีย ทุกเหลี่ยมอ่ะ
แต่จริงยืนยืนไว้อย่างงี้ชั่วโมงหนึ่งไอ้ไอ้คนที่แล้วงอมไปแล้ว
อ่า
ยืนยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะห้ามนอนอ่ะ
มีขังอะไรแบบว่าบริการไหมเราได้เสียเงินให้ทีซีนู่นนี่นั่น
เนี่ยเขาเขาขังให้เราฟรีครับเขาเดี๋ยวเขาดูแลเองใช่ครับ
สุดยอดว่ะ
เขาเป็นประชาชน แต่กระสุนไม่เสร็จเลยเหี้ยแม่งเรียก ให้เพื่อนเราไปคุยที่อะไรเหรอวะ มึงถามดิ
เปพี่เสนอเลยเสนอเลยทำป้าย ติดป้ายโฆษณาเลย
ได้อยู่
อะไรนะพี่
มีใครรู้จักเหรอ ที่ไปคุยกัน เห็นมายืนคุยกันตรงข้างหน้ามันมีคนรู้จักใครรู้จักปะ
รู้รู้
ใครพี่
เขามาจากอีกเมือง
ไม่เป็นไรยี่สิบสี่ชั่วโมง นับเลย เพื่อจะออกเที่ยงคืนห้าสิบพรุ่งนี้นะ
โอเค
ใครรู้ใครรู้จักอ่ะ พี่โอมเหรอเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนดิ
เอ้ยไม่เอาไม่เกี่ยวเกี่ยวอะไร
ยืนเฝ้าไหมพี่ยืนเฝ้า
ไม่เอาไม่เกี่ยว
รู้จักเฮียยังไม่รู้เลยใครไอ้สัตว์ที่กูรู้จัก
มาละอะไรวะจบแล้วเหรอ
ยังครับยังยังก็เดี๋ยวค่าหัวผู้ชายก่อนเลยบอกเรียกทีซีมาให้หน่อยดิ
บอกแดนนี่
อ๋อโอเค ตั้งค่าหัวผู้ชายนะครับ
โอเค
หมื่นหนึ่ง ก็ ต้องมีคนหนึ่งอยู่ คนหนึ่งไปนอนได้อีกคนหนึ่งอยู่ได้แต่ว่าคนหนึ่งก็ต้องไปอีกคนหนึ่งอนุญาตให้ดิดได้แต่คนหนึ่งต้องอยู่
แล้วไอแซฟไปอยู่อะไรรู้วะไอแจ็คไปลองวนไปได้สัตว์ เนี่ยไอแซฟอ่ะ
ไหนครับ
เนี่ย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 ชุดเหลืองๆเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มึงยุ่งเฮียอะไรวะเฮียวิลลี่มึงอยากมีปัญหาเหรอ
ไม่เขามาดูเฉยๆเขาเป็นไรไง
ชอบเลยไอ้คนนั้นรู้เลยชอบเลย
จอดรถดีเลยนะรู้รู้แล้วจอดรถดีเลยอ่ะดูมันจอดรถดิ
รู้เยอะเลยอ่ะ ชอบเลยเช็คไปแล้วดิ
ไม่ใช่ครับ
เช็คงานมาแล้วแน่นอน
เขาบอกว่าช่วยด้วยนี่ไง
ปากกูเห็นลิ้นไก่เลยไอ้ควาย
แจ็คขยับรถได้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 
ตรงนี้เช็คมาแล้ว
ใช่เหรอเช็คการในไอ้นี่แล้วเหรอ
เช็คงานมาแล้ว การมันออกขนาดนี้
อะไรนะครับเราเลือกคุยกับมันไหม
คุยใคร
อะไรวิลลี่
ไม่คุยคุยทำเหี้ยอะไร
โอเค